คุณเห็นอะไรไหม มีสองตายายคู่หนึ่งดูแลกันเองตามลำพัง หลายคนก็ตั้งคำถามไว้ว่า เขาจะดูแลกันเองได้เช่นไร สำหรับตัวผมเองแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับว่า ผมจะดูแลใครได้ดีขนาดนี้ไหม สองตายายคู่นี้ผ่านช่วงเวลาชีวิตมากว่า แปดสิบ ปี และไม่มีวันไหน ที่เขาไม่เคยดูแลกันไม่ดีเลย นับเป็นช่วงเวลาที่ดี นับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่คุณยายได้กลับโรงพยาบาลและมาพักฟื้นที่บ้านอีกครั้ง